สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะครับ พี่น้องเนาะอ่ะในวันนี้นะครับ ชาวบ้านกกตูม นะทั้งสองหมู่บ้านนะก็ได้มา รวมตัวกันนะครับ เพื่อที่จะไป ตัดไม้นะครับ พี่น้องเนาะ เนื่องจากเมรุนะก็ น่าจะยังไม่สำเร็จนะครับพี่น้อง นะยังไม่เสร็จนะก็จะไป ตัดไม้ นะครับ พี่น้องเนาะ นู่นครับ วันนี้ก็เป็นวันนะที่จะมา ส่งน้องข้าวหอม นะครับ ไปเป็นนางฟ้านะอยู่บนสวรรค์ นะครับพี่น้อง อากาศเย็นนะครับทุกท่านนะในวันนี้เนาะ ก็น่าจะหลายพื้นที่นะครับนะอากาศก็ เย็นลงนะ สี่ถึงหก องศานะครับพี่น้อง วันนี้ก็เป็นอีกวัน นะครับผมก็จะ น่าจะอยู่ที่บ้านงาน นะช่วยงาน นะ <coughs> ทาง YouTube นะสาย ลุงพลนะก็น่าจะมาเนาะทางกกอกนะครับ โอ้รถ ชาวบ้านก็มารอ นะครับหลังจากที่ทำภารกิจส่วนตัวนะอยู่ที่บ้านนะก็มา รอให้ทางเจ้าภาพเนาะพาไป ตัดไม้นะครับพี่น้องเพื่อที่จะไปทำกองฟอน นะครับ ก็เมื่อสักครู่เนาะทางเจ้าภาพนะก็ได้มา ขอแผ่นะชาวบ้านไปช่วยกันนะตัดไม้เพื่อที่จะมาทำกองฟอนเนาะ ก็วันนี้เนาะแทบทุกหลังคาเรือนนะครับก็จะมาร่วมส่ง น้องข้าวหอมนะครับ อ่ะพี่น้องเนาะก็ เมื่อสักครู่นะพวกเราก็ ไป ร่วมกันเนาะ ตัดไม้ นะครับเพื่อที่จะมาทำ กองฟอน นะครับทุกท่านเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ป่าช้านะครับพี่น้อง ชาวบ้านนะก็ร่วมด้วยช่วยกัน นะครับทุกท่านเนาะก็ยังเผาแบบโบราณ นะครับ ส่วน เตาเผานะนู่นครับก็ยังไม่ เสร็จเนาะทุกท่านเนาะนี่เตาเผา นะครับ ก็อยู่ในช่วง การก่อสร้างอยู่นะครับพี่น้องเนาะ อืม อืม ก็ไปตัดไม้นะครับทุกท่านเนาะทำกองฟอน นะครับ นะก็ได้จุดนะฮะ จุด นะหลังจากที่ โยนไข่เนาะทุกท่าน หาจุด นะเผา นะครับพี่น้องตามประเพณี นะโบราณโบราณนะครับก็ได้บริเวณตรงนู้นเนาะทุกท่านเนาะ ก็จะพากัน กวาดนะพัฒนานะ กลัวไฟมัน ลามป่านะครับ นี่เนาะพี่น้องไม้ก็ใช้เป็น ไม้ไม้ดิบนะครับทุกท่านเนาะ ไม่ได้เป็นไม่ไม่ได้ใช้เป็นไม้แห้งนะฮะ เอฟ ซี นะ ทุกวันนี้นะครับพี่น้องอาจ หลายที่เนาะอาจจะไม่ไม่มีแล้วนะครับแบบนี้เนาะ ส่วนมากก็ เผาที่เมรุนะครับ คนละไม้ละมือนะฮะ ตรงนี้ก็มี มีแต่ผู้ชายนะครับพี่น้องเนาะเป็น หน้าที่ของผู้ชายนะครับ ส่วนผู้หญิงนะ ก็อยู่ที่บ้านงานนะฮะทำกับข้าวนะครับ อ่ะก็เป็นคลิปสั้นๆก็แล้วกันนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีครับ